โอ้ไม่ได้ทุกคนไม่ได้โอชิเบะพิวเจไม่ได้
ไม่ได้
ได้เต้นด้วยกันได้แต่เราจะไม่มีฉากฉากนั้น
คิดเลยอย่างนี้ไหม
แกจะเป็นลมกลางเวทีแบบปึ้งปึ้งลงไป ลากลากลงเวทีด้วยนะ ตอนเนี้ยเพลงโตโตโร่อยู่ในหัว โตโตโร่โตโตโร่ พี่เจิ้นอยู่ไหมอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูไม่ได้เป็น สายสืบหรือว่าอะไร
นี่ต้องนี่ฉันได้คำจากญี่ปุ่นมาละ
อ่ะ
すみませんメロディがとてもいい感じでした
แปลว่า
ขอโทษค่ะพวกเราแค่รู้สึกว่าทำนองเพลงมันเพราะมาก
อ่า อันนั้นนั่น
หรือว่า 죄송합니다. 리 멜로디가 매우 좋아 요
นี่นี่
읽겠습니다.
นี่เอาหน่อย ฮะเจ๊
สนับสนุนไหมคะ
สนับสนุนเราสนับสนุนแต่ว่าเราก็ไม่กล้าบอก
เราพูดไม่ได้
อยู่กันกี่คน มีหนูเจหนูเจหนูเจนะ
สักร้อยคน
ใช่ค่ะมีหนูเจร้อยคน โอชิเบะกับเคียร่า เฮ้ยจริงๆหนูคิดว่าถ้าเคียร่าก็น่าจะต้องลาตี
อ่ะถ้าเต้นคิดว่าจะเต้นกับใคร
เอว จริงๆอยากเต้นแต่ไม่อยากจุ๊บอะ ไม่จุ๊บได้ไหม
ก็ไม่ต้องดูก็ได้บอกแล้วให้
แซงว่า อิว ห้าก็ไม่โอเค อืม เอาเป็นแกแกจะเกาใครอะ
ถ้าเป็นเขาเหรอถ้ากล้าเต้นกับใครดีกว่า
อืม อืม
เต้นกับแชมพูน่าจะสนุกเลย
เออจริงด้วยจริง
ใช่ไหม
จะมันก็เขินแน่เลย
มันตลกเลยอะ
<laughs> แกถ้าสมมติเต้นกับพันใช่ปะ แล้วแบบเราเป็นสมมติเราเป็นสีดำอะพันเป็นสีขาวอะมันจะเหมือนสลับเราเลยเราจะแบบเป็นคนกลัวพันอะ
อืม
แบบพันจะต้องแบบอย่างเงี้ย get feel เลยอะ
จริง
พี่อ่านเม้นหนูจะไปตีลังกาข้ามแม่น้ำปิงทำด้วยนะคะ
อ่านให้ดูด้วยนะคะ
สุดยอด กับโป้เหรอ คิดว่าโป้น่าจะไม่อยากเต้นนะ
ไม่ไม่หรอก โป้ต้องแบบ
เพราะว่า เพราะเออโป้จะต้องกรีด กรีดแบบ ทำไม ไม่ว่าจะกับใครก็ตามโป้ก็จะกรีด
ใช่โป้อยากเต้นกับตัวเอง
หรือ หรืออีกอย่างก็คือ <laughs> หรือถ้าแบบช่วงนั้นน้องดีดหรือแบบ กินน้ำตาลมากไปก็มีสิทธิ์ที่อยู่ดีๆก็อยากนะ คือแบบบางทีมันก็คาดเดาไม่ได้อะ
อืม
เป็นคนที่แปลก มาทันไหมครับทันครับ คุณหนูพิมพ์เสียง เออเสียงอาการ เสียอาการอะไรหนูไม่ได้เสียอาการอะไรทั้งนั้น อุ้ยขนลุกแล้วถ้าเจเรียกพี่พี่อะ ทุกคนรู้ป่ะตอนแรกหนูเคยแบบหนูเคยมี moment ที่แบบเจทำไมเจไม่เรียกเขาว่าพี่เขาเกิดก่อนนะ
ลองดูปุ๊บ
พอเรารู้ปุ๊บก็แบบอืมเรียกหนูเหมือนเดิมดีกว่า
พอเถอะ
อย่าเลย
ฉันรับไม่ได้จริงๆอะหรือ
อะหรือว่า
อะหรือ
อะหรือว่ามีคนอื่น
นึกถึงนี้เลยอะ ถึง
<laughs> เฮ้ยเขาว่าเขาเคยเขาเคยพูดใช่ค่ะทุกคนแม่หนูเสียงรอสายก็คือ ไอ้ไม่ว่างจริงๆอะหรืออะหรืออะหรือว่าอะหรืออะหรือว่ามีคนอื่น ต่อสายเธอทั้งคืน แล้วเวลาหนูโทรหาแม่แล้วแม่คือแบบมาม่าไม่ค่อยชอบรับ เท่าไหร่ ก็จะต้องฟังเพลงวนไป
แล้ว
เย่ๆพิมกับพี่ปาโนเชโอ้โอ้ หนูคงไม่กล้าแม้แต่จะขึ้นเวทีหนูก็คงไม่กล้าขึ้นค่ะ